วันนี้เจอแผงพระข้างทางนะครับทางเลี้ยวจากชัยนาทไปสุพรรณบุรีนะครับ เจออยู่แผงหนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน
โอเค เรียวๆครับเรียวๆ คลิปเรียว
สวัสดีครับ ดูพระหน่อยครับ
ครับ ดีครับขอดูหน่อยครับ
เลยเชิญเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
ปึ๊บปึ๊บ นี่พิมพ์สามปื้ม
สามปื้ม
พิมพ์สามปื้ม มีพวกหลวงพ่อเดิมบ้างไหมครับ มีนะมีหลวงพ่อเดิม มีรูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้เท่าไหร่ครับ รูปหล่อ
น้ำก็ ผู้หญิง เอาแปดร้อย
แปดร้อย ก็อิ่ม สามบาทได้ไหมครับพี่
ได้ห้าบาท
ห้าบาทอ่ะ ห้าบาท ของพี่มันไม่เร้าใจ แล้วมีอะไรอีกไหมพี่ในกล่อง ในกล่องมีอะไรไหม
อ๋อในของนี่มันพระที่เราออกมาแล้วนะ
ครับ
พระที่เราออกมาเขาออกมาหรือเป็นเขา
อ่ะพี่ขอสามบาท
อืม
มันลุกเลย มันลุกเลย เอาเอาไปสี่บาท
โอเค นี่ครับนี่นางกวักพ่ออิ่มหัวเขา นางกวักพ่ออิ่มหัวเขานะครับ นี่
รู้ป่ะ
เขียวๆเลย
โอเคองค์หนึ่งแล้วเนาะ
ปิดแล้วครับหนึ่งองค์
โอเค
มีอะไรอีกไหมพี่
มีไปในร้านเนี่ย
ไม่มีอะไร
อันนี้มันเป็นพระที่เราออกมาวาง
อ๋อเป็นกล่องเปล่า
ที่เขาฝากมาใส่แล้วเอามาวางวางยิงใส่กล่องแล้วมันดูเหมือนแบบ เยอะเกินไป
อ๋อ
คนนะ <laughs>
นี่พี่เจ้าของร้านนะครับปิดให้เนาะพ่ออิ่ม
อันนี้แถวแถวนี้เขาเรียกบริเวณไหนครับพี่
สระบุรีครับ
สันบุรี
สรรบุรี นะครับ
จังหวัดชัยนาท
ครับใครผ่านไปผ่านมานะถ้าเจอแผงตรงนี้เขาจะเขียนป้ายไว้เลยว่าพระเครื่อง
นี่
เนี่ยเลี้ยวเลี้ยวจากชัยชัยนาทมาเส้นสุพรรณเนาะ
แยกสระบุรี
อ่าสรรบุรี
สามสี่ศูนย์ถนนสระบุรีสามสี่ศูนย์
อ่า แวะมาดูได้พี่เขามีพระแท้นะครับ นี่ครับแช่ม โอเคพี่ได้อันเดียวครับเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้ครับ
อ่ะโอเคเรียบร้อย
นี่นะครับปิดมาแล้วอันนี้ นางกวักนะครับหลวงพ่ออิ่มเขียวๆเลยอันนี้ เขียวๆเลย นี่นะครับก็ปิดมาในราคาสี่ร้อยบาทนะครับนะฮะนางกวักพ่ออิ่มหัวเขานะครับนะฮะเขียวๆเลยนะครับเขียวๆนะแบบนี้แท้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้น้องปอนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ กรอบก็